สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการใช้งานรีโมทไร้สายแบบ 1 Channel นะครับ ตัวรีโมทไร้สายตัวนี้นะครับจะใช้แรงดันไฟ 12 โวลต์นะครับในการควบคุม อุปกรณ์ตัวนี้นะครับสามารถประยุกต์ใช้นะครับในการปิดเปิดไฟ ปิดเปิดปั๊มน้ำหรือว่าปิดเปิดหลอด LED นะครับหรือว่าเราจะไปควบคุมงาน DIY อะไรต่างๆ ก็ได้นะครับตัวนี้ ตัวสเปคของตัวนี้นะครับสามารถเนี่ยควบคุมกระแสนะครับได้อยู่ที่ 10 แอมป์นะครับแต่ถ้าหากเราไปใช้กับพวกมอเตอร์นะครับ เราก็ต้องดูกระแสตอนที่มอเตอร์เริ่มทำงานด้วยนะครับ เพราะว่ามอเตอร์เนี่ยตอนที่เริ่มทำงานแรกๆนะครับ จะมีกระแสที่สตาร์ทที่สูงนะครับ อันนี้ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะอาจจะทำให้ตัวรีเลย์เสียหายนะครับ ในส่วนของโหมดการทำงานนะครับของตัวชุดรีโมทไร้สายเนี่ยนะครับ จะแบ่งออกเป็น 4 โหมดนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำในส่วนของการตั้งค่านะครับ ว่าในโหมดที่ 1 2 3 4 เนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างในการเปลี่ยนโหมด หรือว่าตั้งค่าโหมดต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปตั้งค่านะครับ เราก็ต้องจ่ายแรงดันไฟฟ้านะครับ ให้กับตัวอุปกรณ์ก่อนนะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับ ด้านล่างก็จะมีขาเขียนบอกไว้นะครับ ว่าแต่ละขาเนี่ยเราต้องต่อไฟเข้าตรงไหนบ้างนะครับ ขาแรกนะครับ จากด้านบนเนี่ยคือขาไฟลบนะครับ หรือขา V ลบ ส่วนขาที่2เนี่ยเป็นขาไฟบวกนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็น V บวก ต่อไปเป็นขาของรีเลย์นะครับ ขาของรีเลย์นี่คือขา NO ก็คือขาปกติเปิดนะครับ ต่อไปเป็นขาคอม ขาคอมนี่คือขาที่เราไฟเข้าไปแช่ไว้นะครับ รอว่าจะให้จ่ายไปที่ NC หรือ NO ขาต่อไปเป็นขา NC ครับ หรือขาปกติปิดนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะต่อสายไฟเข้านะครับ ตรงขั้ว V ลบแล้วก็ V บวกนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราต่อไฟเลี้ยงเข้ากับตัวชุดรีเลย์ก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะจ่ายแหล่งจ่ายไฟ 12 โวลต์เข้าไปนะครับ ไฟ 12 โวลต์เข้าไปที่อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะทำการปรับตั้งตัวชุดรีเลย์ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการเคลียร์ค่าของตัวรีเลย์ตัวนี้ก่อนนะครับ โดยการกดสวิตช์เล็กๆนะครับ ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ทิ้งไว้ 5 วินาทีนะครับ ให้ไฟสีแดงติดนะครับ ครับไฟสีแดงติดแล้วนะครับ แล้วก็ดับลงไป อันนี้คือการรีเซ็ตค่าของตัวรีเลย์นะครับ ถ้าเรากดตัวรีโมทนะครับรีเลย์ก็จะไม่ทำงานนะครับ อันนี้คือรีเซ็ตค่าแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนการปรับตั้งนะครับ โหมดการทำงานของรีเลย์นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันนะครับ ก็คือโหมดที่1เนี่ย โหมดชั่วขณะหรือกดติดปล่อยดับนะครับ โหมดที่ 2 ก็จะเป็นโหมดการทำงานสลับ ก็คือกดติดกดดับนะครับ โหมดที่ 3 เป็นโหมดอินเตอร์ล็อก คือเรากด A ติดแล้วก็กด B ตัวรีเลย์ก็จะดับนะครับ ส่วนโหมดสุดท้ายโหมดที่ 4 นะครับ จะเป็นโหมดหน่วงเวลานะครับ จะเป็นกดติดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น 5 ถึง 20 วินาทีนะครับ ตัวรีเลย์ก็จะหยุดการทำงานเองอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้โหมดแรกกันก่อนนะครับ การตั้งค่าโหมดแรกนะครับ ให้เรากดสวิตช์ที่ตัวรีเลย์1ครั้งนะครับ แล้วก็ไฟแดงติดขึ้นนะครับให้เรากดอักษรที่รีโมทนะครับ1ครั้ง อันนี้เรามาลองใช้ดูนะครับ โหมดแรกจะเป็นกดติดปล่อยดับนะครับ ผมจะกดสวิตช์ A นะครับ รีเลย์ก็จะทำงานนะครับ ผมจะปล่อยสวิตช์นะครับ รีเลย์ก็จะหยุดการทำงานนะครับ อันนี้คือเป็นการทำงานโหมดที่1นะครับ ต่อไปโหมดที่2นะครับ ให้เรากดที่ตัวรีเลย์2ครั้งนะครับ เพื่อเป็นการตั้งค่าโหมดที่2 1ครั้ง 2 ครั้ง แล้วก็มากดที่ตัวรีโมท A นะครับ1ครั้ง อันนี้ติดแล้วนะครับ ผมปล่อยมือไม่ดับนะครับ แต่ถ้าอยากให้ดับต้องกดซ้ำอีกครั้งนะครับ อันนี้รีเลย์ดับแล้วนะครับ อันนี้ก็คือโหมดกดติดกดดับนะครับ ต่อไปเป็นโหมดที่3 เป็นโหมดกด A ติด แล้วก็กด B ดับ โหมดที่3 ให้เราทำการกดที่สวิตช์ที่ตัวรีเลย์3ครั้ง 1 2 3 จากนั้นให้กดสวิตช์ A นะครับ1ครั้ง แล้วก็ B อีก1ครั้ง ตัวนี้ตัวรีเลย์ก็จะทำงานในส่วนของการกด A เปิดแล้วก็กด B ดับนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ กด A นะครับรีเลย์เปิด เปิดแล้วนะครับ แล้วก็มากด B นะครับ เพื่อให้รีเลย์ดับ แบบนี้นะครับ ต่อไปโหมดสุดท้ายนะครับ โหมดที่ 4 ก็คือโหมดการกดแล้วก็ให้ติดค้าง 5 ถึง 20 วินาทีนะครับ ถ้าเรากด 4 ครั้งนะครับ จะเป็นการตั้งค่ากดแล้วก็อีก 5 วินาทีดับนะครับ ถ้า 5 ครั้งก็อีก 10 วินาทีดับ 6 ครั้ง 15 วินาทีดับ แล้วก็ 7 ครั้งนะครับ 20 วินาทีดับนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองทำโหมดแรกให้ดูก่อนนะครับ ก็คือ 5 วินาทีดับนะครับ ให้เรากดรีเลย์4 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 แล้วกดที่รีโมท A ครับ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ผมลองเอาโทรศัพท์มาจับเวลาดูนะครับ ผมจะกดแล้วครับว่า 5 วินาทีดับหรือเปล่านะครับ เริ่มครับ 5 วินาทีต้องหยุดทำงานครับ เห็นไหมครับ 5 วินาทีก็จะหยุดทำงานอัตโนมัตินะครับ ต่อไปผมจะลองตั้งที่ 10 วิบ้างนะครับ ถ้า 10 วินาทีเนี่ยจะต้องกด 5 ครั้งนะครับ ผมจะกด 5 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 นี่ 5 ครั้งแล้วนะครับ แล้วก็กดที่รีโมท A นะครับ 1 ครั้ง อันนี้ก็จะเข้าโหมดหน่วงเวลา 10 วินาทีนะครับ ผมจะทดลองนะครับว่า 10 วินาทีหรือเปล่านะครับ ดูนะครับ 7 วินาทีแล้วครับ 10 วินาทีนะครับ พอหลังจาก 10 วินาทีนะครับ ตัวรีเลย์ก็จะหยุดการทำงานเองอัตโนมัตินะครับ อันนี้ในส่วนของการทำงานก็จะมี 4 โหมดหลักๆด้วยกันนะครับ แต่โหมดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นโหมดในส่วนของการปรับตั้ง timer นะครับ ให้เปิดแล้วก็ปิดเองอัตโนมัตินะครับ แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะไปใช้โหมดไหนแล้วก็ประยุกต์ใช้กับอะไรนะครับ เพราะผมดูแล้วตัวชุดอุปกรณ์รีโมทตัวนี้การปรับการใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะมีความยืดหยุ่นนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าตัวรีโมทไร้สายแบบ 1 ช่องนะครับ หรือ 1 Channel นะครับ แล้วก็ในส่วนของคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาเอารีโมทตัวนี้นะครับ มาทดลองต่อกับหลอดไฟที่เป็นหลอด LED 12 โวลต์นะครับ หรือหลอดไฟที่เป็นหลอดไฟ 220 โวลต์นะครับ แล้วก็ลองมาประยุกต์ใช้ในการควบคุมมอเตอร์ดูนะครับ ว่าตัวนี้จะสามารถควบคุมได้ดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในส่วนของคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ